ผู้ชมครับช่วงเทศกาลถือศีลกินเจนะคะดร.คฑาชินบัญชรอาจารย์คฑานั่นเองพรีเซนเตอร์เที่ยวไทยรับพลังบวกกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็ให้เกียรติในการจุดตะเกียงเปิดเทศกาลเจ 2021 ซึ่งจัดมีขึ้นตั้งแต่วันที่ 5-14 ตุลาคมนะครับโดยมีนายกิตพรโชติสุวรรณนายกเทศมนตรีเมืองจันทบุรีนายการพงษ์ชินอุดมพงศ์ประธานบ้านเฮงเจตัวนะครับ
บ้วนเฮงเจตัว
และคณะกรรมการนะครับก็ให้การต้อนรับณมณฑลพิธีวัดเขตนาบุญญารามจังหวัดจันทบุรีโดยมีชาวจังหวัดจันทบุรีแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงเนี่ยร่วมพิธีแล้วก็ตั้งปณิธานถือศีลกินเจเป็นเวลา 9 วันนี่อันนี้คือภาพบรรยากาศ
ครับลองฟังเสียงหน่อยไหม
ที่ผ่านมานะฮะ
กับผมขอ บารมีองค์ทีตี่แปะบ้อเต่าเล่าหงวนกุลกิ่วว่องหุกโจ้นำปากแชกุลได้โปรดดลบันดาลให้ทุกท่านมีความสุขปลอดภัยจากโควิด 2019 มีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ร่ำรวยเงินทองโดยทั่วกันครับ
กับผมนายกิตพรโชติสุวรรณนายกเทศมนตรีเมืองจันทบุรีนะครับก็อยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวเจอิวทุกท่านนะครับทั้งในจังหวัดจันทบุรีนะครับและจังหวัดใกล้เคียงนะครับมาร่วมถือศีลกินเจกันนะครับที่เมืองจันทบุรีนะครับที่บ้วนเฮงเจตัวและแม่หงีเจตัวครับ มีความปลอดภัยนะครับเราขอยืนยันแน่นอนนะครับเรามีมาตรการต่างๆที่รองรับนะครับเรื่องของไวรัสโคโรนา 2019 อย่างเข้มข้นครับ ขอขอบคุณนะครับเชิญชวนครับสวัสดีครับ
กินเจแล้วก็คาดหวังสิ่งดีๆกลับมาในชีวิตนะฮะเพราะฉะนั้นไปตรวจสอบกันหน่อยดวงประจำเดือนนี้นะฮะการงานการเงินความรักของเดือนตุลาคม 64 ครับพบกับอาจารย์คฑาครับ
สวัสดีครับผมคฑาชินบัญชรกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในเดือนตุลาคมเดือนนี้ครับเดือน 10 ครับมีเหตุการณ์สำคัญสำคัญผ่านมาไม่ว่าจะเป็นดาวพฤหัสยกย้ายเข้าสู่ราศีมังกรที่ผ่านมานี่เองนะครับวันที่ 28 กันยายนช่วงเวลา 2:10 น.และในช่วงเวลานี้เรายังมี ถือศีลกินผักหรือเทศกาลกินเจด้วยนะครับเชื่อว่าหลายๆท่านนะครับก็จะได้งดเว้นเนื้อสัตว์นะครับและเป็นพุทธบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้ง7พระองค์และพระโพธิสัตว์2พระองค์นะครับตามความเชื่อนะครับรวมไปถึงเพื่อถวายแด่องค์พระโพธิสัตว์ อวโลกิเตศวรหรือองค์เจ้าแม่กวนอิมด้วยนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาดีๆนะครับสำหรับช่วงนี้ใครที่เกิดวันอาทิตย์ถึงเสาร์ต้องมาฟังกันนะครับว่าวันไหนดวงปังวันไหนต้องระวังต้องมาฟังกันเลยนะครับคุณที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับได้อิทธิพลของไพ่นี่เลยครับนางอัปสรไพ่พระฤาษีและไพ่เดอะสตาร์หรือว่าเสนาวานรสามใบนี้ส่งผลส่งอิทธิพลให้คุณที่เกิดวันอาทิตย์ โดดเด่นเป็นพิเศษในช่วงเดือนนี้โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินครับเฮงยืนหนึ่งในเรื่องการเงินไม่มีใครเกินและยังมีเกณฑ์โดดเด่นในเรื่องงานด้านการขายการตลาดการติดต่อสื่อสารด้วยต้นเดือนถึงกลางเดือนต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องอารมณ์ขึ้นลงนิดหนึ่งกลางเดือนไปแล้วยังมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการงานและงานประจำมีเกณฑ์โดดเด่นด้วยมีช่องทางธุรกิจใหม่ๆมีโอกาสบริจาคค่าไฟเติมน้ำมันตะเกียงสวดโมละปริตนะครับคุณที่เกิดในวันจันทร์ได้อิทธิพลของไพ่บัญชาแห่งพระอิศวรไพ่พระลักษมีและอีกหนึ่งใบนะครับนี่พระรามคืนสู่ราชสมบัติแปลว่ารักเก่ามีเกณฑ์ return กลับมารวมไปถึงมีเกณฑ์ที่จะปรับเปลี่ยนในเรื่องของการงานใหม่ๆครับธุรกิจเกี่ยวกับของสวยงามธุรกิจเสื้อผ้าธุรกิจนำเข้าส่งออกงานด้านต่างประเทศโดดเด่นเป็นพิเศษกลางเดือนไปแล้วใครที่โสดมีเกณฑ์พบเจอความรักด้วยนะครับแต่ต้องระมัดระวังสุขภาพเกี่ยวกับทางเดินอาหารช่องท้องในช่วงเดือนนี้ด้วยนะครับดูแลนิดนึงทั้งตัวเราเองแล้วก็ผู้ใหญ่ในบ้านสวดโอมมหาลักษมีวิษณุปริเยนมัต9จบนะครับขอบารมีองค์พระลักษมีปกปักรักษาและอย่าลืมสวดพระคาถาอิราชาคตะละสาทั้งหมด15จบพระจันทร์มีกำลัง15นะครับเราไปที่วันอังคารกันครับสำหรับคนที่เกิดวันอังคารได้ที่ผลของไพ่พิเภกครับแล้วก็ไพ่วิตกนางสีดาไพ่สังหารนนทกครับ3ใบนี้ส่งผลให้คุณที่เกิดในวันอังคารโดดเด่นเป็นพิเศษในงานด้านสาธารณสุขแพทย์พยาบาลเภสัชกรรวมไปถึงทหารตำรวจและงานที่เกี่ยวกับการสอบการแข่งขันด้วยครับช่วงเดือนนี้มีเกณฑ์ข่าวดีต้นเดือนถึงกลางเดือนต้องระมัดระวังเกี่ยวกับอุบัติเหตุของมีคมต่างๆต้องดูแลตัวเองนิดนึงนะครับกลางเดือนไปแล้วมีเกณฑ์ข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจและผลตอบแทนที่รอคอยไว้การขยายบ้านการซื้อรถมีเกณฑ์สำเร็จดีด้วยนะครับสวดพระคาถาติหังจะโตโรจินังทั้งหมด8จบนะครับพระอังคารมีกำลัง8และถ้ามีโอกาสนะครับบริจาคเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาทุนการศึกษาให้เด็กยากจนคนยากไร้เป็นทานบารมีอย่างยิ่งครับคุณที่เกิดในวันพุธนะครับได้ที่ผลของไพ่พระพิฆเนศ พระแม่อุมาเทวีและหนุมานครองเมืองสวดหลิโอมคเนศชัยนามนมัตโอมศรีคเนสายะนมัชชะโอมศรีคเนสายะนะมาหานะครับขอบารมีองค์พระพิฆเนศปกปักรักษาคุ้มครองนะครับสวดเสร็จแล้วก็พูดว่าองค์ปฐมบูชาศรีคเนศ5ครั้งด้วยนะครับสำหรับคุณที่เกิดในวันพุธนะครับมี3ไพ่ที่โดดเด่นจึงเฮงยืนหนึ่งในเรื่องของการเงินครับแต่ต้องระมัดระวังเล็กๆเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารสัญญาคดีความต่างๆอาจจะทำให้เราทุกข์ใจ มีเรื่องให้หงุดหงิดใจได้เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังในเดือนนี้ด้วยกลางเดือนถึงปลายเดือนยังมีข่าวดีจากธุรกิจครอบครัวและจากคนรักด้วยนะครับผู้ชายขาวเจ้าเนื้อผู้หญิงผิวสองสีนำโชคที่ดีมาให้ในเดือนนี้ครับคนที่เกิดวันพุธสวดปีสามละโลปุสัตพุทธทั้งหมด 17 จบครับคุณที่เกิดวันพุธกลางคืนสวดข้าพุทธปันทูธรรมวคะทั้งหมด 12 จบครับวันพฤหัสบดีอิทธิพลของไพ่ทศกัณฐ์เกี้ยวนางสีดาพระลักษณ์ถือสอนและพระอิศวรสวดโอมนมัสสิวายะในช่วงเดือนตุลาคมนี้เฮงยืนหนึ่งในเรื่องของธุรกิจเครือข่ายงานด้านการขายงานบริการและเกี่ยวข้องกับโลจิสติกธุรกิจที่เกี่ยวกับเรื่องของการขนส่งต่างๆเด่นเป็นพิเศษครับต้นเดือนถึงกลางเดือนยังมีข่าวดีโดยเฉพาะจากเพศตรงข้ามครับกลางเดือนถึงปลายเดือนยังมีลาภลอยฟลุกๆและยังมีโชคดีเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจที่ดินอสังหาริมทรัพย์ด้วยสวดพระสัมสัมวิสเทพะทั้งหมด 19 จบครับคุณที่เกิดวันศุกร์ในช่วงเดือนตุลาคมนี้ได้อิทธิพลของไพ่พระลักษมีและได้ไพ่พาลีภพนางมนโทรวมไปถึงไพ่ Justice คือความยุติธรรมครับเอกสารสัญญาที่ค้างอยู่มีเรื่องให้หงุดหงิดใจช่วงนี้ก็จะตกลงกันได้เรียบร้อยดีครับรวมไปถึงได้รับชัยชนะในการสอบการแข่งขันงานด้านการศึกษาต่างๆใครที่ยังโสดมีเกณฑ์พบเจอความรักต่างวัยด้วยแต่ต้องระมัดระวังรักสามเศร้าหรือว่าอาจจะมีโรคใบที่1โรคใบที่2อันนี้ต้องเช็คกันนิดหนึ่งนะครับกลางเดือนไปแล้วยังมีข่าวดีเกี่ยวกับธุรกิจด้านออนไลน์ communication การติดต่อสื่อสารและงานราชการทหารตำรวจเด่นเป็นพิเศษด้วยครับสวดวาโทโนอะมะมะวาทั้งหมด21 จบพระศุกร์มีกำลัง 21 ครับสำหรับคุณที่เกิดในวันเสาร์ช่วงเดือนตุลาคมนี้ครับได้พระรามออกศึกแปลว่าจะมีเกณฑ์ ออกไปทำอะไรใหม่ๆหรือต้องรับผิดชอบหน้าที่ใหม่ๆเกิดขึ้นช่วงนี้ต้องบอกว่าเปิดใจกว้างๆแล้วก็รับข่าวดีที่จะเข้ามารวมไปถึงอาจจะต้องปรับเปลี่ยนในเรื่องของวิธีการใช้ชีวิตประจำวันตั้งแต่ต้นเดือนถึงปลายเดือนเลยอิทธิพลของไพ่พิเภกถูกเนรเทศอาจจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุแล้วก็เสียเงินซ่อมรถซ่อมบ้านเพราะฉะนั้นต้องดูแลกันนิดนึงโดยเฉพาะเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆด้วยนะครับและภาพลวงตาความรักในช่วงนี้ยังต้องศึกษาดูใจกันไปก่อนนะครับแม้จะมีเสน่ห์แล้วก็มีเข้ามามากแต่ค่อยๆศึกษาดูใจกันไปครับสวดโสมานกะริถาโททั้งหมด10จบเป็นทานบารมีอย่างยิ่งและการเดินทางทิศใต้ทิศตะวันตกเฉียงใต้และทิศตะวันออกเฉียงเหนือเป็นทิศ มงคลด้วยนะครับ การทำบุญให้กับผู้ป่วยหรือคนที่เดือดร้อนแบบกระทันหันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิกฤตโควิดวิกฤตอุทกภัยต่างๆเป็นทานบารมีอย่างยิ่งครับเดือนหน้าเราพบกันครับสวัสดีครับ
ก็ทุกช่วงต้นเดือนแบบนี้นะต้องเช็คดวงกันนะครับผมกับอาจารย์คฑาชินบัญชรขอบคุณอาจารย์ด้วยครับ
ครับ กินเจเลือกอาหารที่สุกสะอาดปลอดภัยนะครับแล้วก็ช่วงนี้คนเดินทางกันเยอะต้องระวังเรื่องของฝนฟ้าเช็คเรื่องสภาพอากาศให้ดีน้ำท่วมหรือไม่นะฮะแล้วก็ป้องกันโควิดอย่างดีที่สุดครับ
วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับสำหรับ The People Show แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันเสาร์หน้าครับวันนี้เราส่งคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ